สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้จะเป็นการบำรุงรักษาแบตเตอรี่นะครับสำหรับ แบตเตอรี่รถยนต์ที่เราใช้ประจำนะครับ ในการ ชาร์จเพื่อบำรุงรักษานะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้เป็นแบตมือสอง เปลี่ยนมาตั้งแต่เดือน เดือนสี่นะครับ เดือนสี่ อันนี้มาเดือนสิบสองแล้ว ก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้ว ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ คราวนี้เดี๋ยว เราจะมาแกะสติกเกอร์ดูนะครับแล้วก็มาเช็คน้ำกลั่น ว่ามันพองไปหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการขั้นตอนการ ชาร์จเพื่อยืดอายุนะครับแบตเตอรี่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมี ตัวช่วยนิดหนึ่งก็คือ จะมีน้ำยาพิเศษ ใส่ลงไป เดี๋ยวมารับชมดูนะครับเดี๋ยวจะทำการแกะ สติกเกอร์ตัวนี้ออกก่อน อันนี้เราก็แกะฝาออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทีละช่องว่า มันพองหรือเปล่านะครับตัวน้ำน้ำกลั่น
แมวเลยไปซื้อจานเพราะว่าบ่อยได้ ซื้อตั้งแต่น้ำไหลโพดอะ
เท่าที่ดูมันก็พองนะครับตัวน้ำกลั่น เดี๋ยวเราจะ
คนนิ่งอีกแล้ว
เติมน้ำให้เต็มแล้วก็ทำการชาร์จบำรุงรักษา เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับก็จะเติมน้ำยา เร่งปฏิกิริยาลงไปก่อน ช่องละ หนึ่งซีซี เติมไปทุกช่องนะครับ อันนี้เป็นสูตรพิเศษไม่ได้ทำขายนะครับ โอเค ที่เหลือก็คืน แล้วก็คราวนี้เราก็จะเติมน้ำ ให้ให้มันเต็ม ทุกช่องนะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้าเครื่อง ชาร์จบำรุงรักษากัน เครื่องชาร์จ สำหรับบำรุงรักษาแบตเตอรี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ผมก็จะมีตัวนี้ อ่า นี่นะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็น เจ็ดขั้นตอนนะครับ ง่ายๆก็คีบขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบ อ่า แล้วเราก็เปิดเครื่อง อ่า ตัวเครื่องมันก็จะอ่านตัวค่าจากแบตนะครับ อันนี้มันก็จะเริ่มเริ่มทำงานแล้ว อันนี้เราก็ปล่อยมันให้ทำตามขั้นตอนนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนให้เสร็จ ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับสำหรับ การชาร์จบำรุงรักษาแบตเตอรี่นะครับสำหรับตัว เครื่องชาร์จตัวนี้ เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีฟองขึ้นมา มีปฏิกิริยาทุกช่องนะครับ ทุกช่องจะมีปฏิกิริยาขึ้นมาหมด ตัวนี้เราก็เหมาะสำหรับในการบำรุงรักษานะครับ จริงๆจะควรทำทุก สามเดือนหรือหกเดือนนะครับ ชาร์จบำรุงรักษาอย่างนี้แล้วแบตเตอรี่เราจะอยู่ยาวนานขึ้น ถึงแม้ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบตมือสอง ที่ที่ซื้อมาใช้นะครับ แต่ว่า อันนี้ซื้อมาตั้งแต่เดือนสี่ ใช้มาถึงเดือนธันวานะครับ ก็มาบำรุงรักษาทีหนึ่ง ก็จะยืดอายุใช้งานได้อีก อ่าตอนนี้ก็ทำไปได้สักประมาณ สี่ห้าชั่วโมงนะครับ เครื่องตอนนี้ก็ ฟ้องว่ามัน ชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัด ดูค่า ซี ซี เอ นะครับ ดูค่าโอห์มค่าอะไรด้วยว่าได้เท่าไหร่ ปิดเครื่องก่อน ถอดสายนะครับ เรามาดู ค่า ซี ซี เอ จะได้เท่าไหร่ อันนี้มันเพิ่งชาร์จเสร็จมันก็เลยโวลต์สูงนิดนึง แบตลูกนี้นะครับก็ มีสามร้อยหกสิบ ซี ซี เอ นะครับ ค่าโอห์มอยู่ที่แปดนะครับ โวลต์อยู่ที่ สิบสามจุดสองหก ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวค่า ซี ซี เอ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าโวลต์มันตกลงไปนะครับเหลือ สิบสองจุดเจ็ด สิบสองจุดแปด ซี ซี เอ ก็จะเพิ่มขึ้นมา อาจจะประมาณสัก สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับแต่ว่า แบตลูกนี้ก็ อ่า เป็นแบตที่ดีเลย อันนี้แบตมือสองด้วย เพราะว่า ตอนซื้อมาก็ ตัวนี้ก็ ประมาณสัก ปีกว่าสองปีแล้ว หมายถึงจากร้านนะ เป็นแบตมือสองจากร้านเนี่ย แล้วก็ผมซื้อมาเดือนสี่ แล้วก็มาใช้ จนถึงเดือนสิบสอง แล้วยังสามารถ ชาร์จแล้วก็บำรุงรักษาแล้วก็ได้ค่า ซี เอ ขึ้นมา อ่า ตอนนี้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนต้นที่ไม่ได้วัดเพราะว่า ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะมีเท่าไหร่ คือผมสนใจสุดท้ายว่ามันจะได้เท่าไหร่แค่นั้นเอง ซึ่งมันก็ยังมีอายุการใช้งานได้อีก อีกนานอ่ะ อีกเป็นปีอ่ะ ถ้าดูจากค่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราก็มาชาร์จบำรุงรักษาทุก สามเดือนหกเดือน โอเค อันนี้ก็เอามาให้ดูว่าการชาร์จบำรุงรักษาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีเครื่องฟื้นฟู แบตเตอรี่แรงๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าใครมี เครื่องเล็กๆก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการชาร์จฟื้นฟูบำรุงรักษาแบตเตอรี่ ทั่วๆไป คือบางคนเอามาใช้กับรถยนต์ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องชาร์จฟื้นฟูนะครับ ก็ไม่จำเป็น มีเครื่องชาร์จเล็กๆตัวนี้ก็ได้ เราเน้นบำรุงรักษาเรื่อยๆนะครับ ซัลเฟตมันก็จะ สลายออกมา ไม่ได้เกาะหนานะครับ เพราะถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันจะเกาะหนา ถ้าเราทำเรื่อยๆทุกสามเดือนหกเดือนเนี่ยมันก็จะ ออกง่ายโดยไม่ต้องใช้เครื่องฟื้นฟูแรงๆ ไม่ต้องใช้กระแสแรงๆนะครับ โอเค อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ